สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์แล้วนะครับ วันนี้ผมจะไป Renazzo นะครับ เนื่องจากว่าจะเอากุญแจ Lamborghini ไป pair นะครับ ผมไปซื้อเออรถ Lamborghini มานี่นะครับทางเจ้าของเดิมเนี่ยเขาให้กุญแจสองอันนะครับ อันที่หนึ่งนะฮะก็คืออันที่ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ และอีกอันนึงเนี่ยคืออันนี้นะครับเนี่ยนะฮะปรากฏว่ามันใช้ได้อันหนึ่งแล้วก็ใช้ไม่ได้อันหนึ่งนะครับ ผมก็เลยสั่งกุญแจตัวใหม่เลยนะฮะจาก Renazzo นะครับ ใช้เวลา สอง เดือน กว่าจะสั่งของโน่นนี่นั่น และกว่าจะต้องอามาทำกระบวนการเก็บรายละเอียดอะไรเรียบร้อยนะครับ วันนี้เนี่ยจะต้องไปรับกุญแจนะฮะแล้วก็ให้เขา pair กุญแจกับตัวรถนะครับ แล้ววันนี้ก็จะพาไปดูบรรยากาศนะฮะว่า Renazzo เป็นยังไงนะฮะเป็นโชว์รูมสำหรับคนขับ Lamborghini อยู่แล้วนะฮะ เนื่องจากว่าเขาเป็น dealer ที่เป็น Official Dealer ของ Lamborghini นะฮะ และวันนี้ครับก็ได้แขกพิเศษของผมนะฮะ ก็คือน้องเฟียนั่นเองนะฮะ วันนี้เรากลับหน้าที่กันนะฮะ ผมเป็นคนถ่ายน้องเฟียแต่แต่เป็นคนขับนะฮะ ตอนนี้ดูท่าทางจะเกรงเล็กน้อย เพราะว่าเป็น day one ของน้องเฟียนะฮะที่ได้ขับ Lamborghini นะฮะแหมนะครับ เป็นไงฮะน้องเฟียรู้สึกไงบ้างครับ ตอนนี้
รถเยอะไปหน่อยพี่
รถเยอะเหรอฮะ ลดราคาใช่ไหม
รถสิบล้อ
รถสิบล้อ <laughs> เออใช่เพื่อนมีรถสิบล้อเพียบเลยนะฮะ เมื่อสักครู่นี้เราไปจอดปั๊มปตทแล้วไปเจอ เอฟ ซี ด้วยนะ
ใช่
เออผมก็งงว่าเฮ้ยขับแป๊บเดียวทำไมตำรวจจับไม่ใช่ตำรวจนะฮะ แต่ว่าเป็น
ซีเอฟ ซี
เป็น เอฟ ซี นะฮะนึกว่าผมขับเร็วนะฮะไม่เร็วนะผมขับแค่แปดสิบร้อยเองนะฮะแต่วันนี้ไม่รู้ว่าน้องเฟียเนี่ยจะรีดกำลังของรถได้แค่ไหนนะครับ แม่นะฮะตอนนี้ผมก็ดูน้องเฟียขับนะฮะตอนนี้ใช้โหมด auto อยู่นะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเชื่อว่าตอนขากลับมาเนี่ยน้องเฟียจะลองใช้โหมด Corsa ดูนะฮะอ่า Corsa นะฮะผมเองนี่คงต้องเกาะอ่าเก้าอี้แน่นเลยนะครับ เป็นไงฮะรู้สึกไงบ้างครับ ใช้ได้ไหมฮะเหมือนรถธรรมดาไหมฮะ
ใช่ มันก็ต่างกันนะฮะ
ต่างกันยังไงฮะ
ใช่ มันมันมันแข็งกว่ารถธรรมดาใช่
อ๋อมันแข็งกว่านะครับอ่าและส่วนอื่นละฮะเรื่องของการขับนู่นนี่นั่น
ก็ยังมุมมองนี่มันจะต่างกับพวกรถเก๋งธรรมดาเลย
อ่ามุมมองใช่ไหม
มันจะดูแบบ
นี่ฮะ
ทรงสปอร์ตเบาะกระชับตัวมาก
ใช่ อ่านะครับถูกถูกถูกเห็นด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองเห็นก็คือว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่ที่มาขับรถผมเนี่ยเวลาเขาเหยียบเบรกเนี่ยมันจะกึกกึกกึก
ใช่
เพราะว่ายังไม่ชินกับมัน
อืม
นะแต่ว่าเดี๋ยวขับไปเรื่อยน้องเฟียก็จะรู้ว่าแบบ step การเหยียบเนี่ยมันก็โอเคแล้วแหละนะฮะสบายๆครับไม่มีอะไรมากครับ มันแตกต่างกันแค่การปรับเกียร์ที่อยู่ตรงตรงพวงมาลัยนั่นแหละนะครับโอเคนะครับเพื่อนครับเอาเป็นว่าตอนนี้เราไปลุ้นผมจะลุ้นน้องเฟียนะฮะขับรถไปเรื่อยก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าถึงโชว์รูม Renazzo ที่กรุงเทพแล้วเนี่ยจะตัดกลับมาดูว่าบรรยากาศ Renazzo เป็นยังไงนะฮะแล้วก็กระบวนการการ pair กุญแจ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการที่จะ pair กุญแจเนี่ยราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โชว์รูม Renazzo กันเลยครับ เพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Renazzo Thailand นะฮะตรงถนนวิภาวดีเรียบร้อยแล้วนะฮะรถผมตอนนี้จอดอยู่ที่โซน service นะครับแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้แจ้งทาง Renazzo ไว้นะฮะว่าเราจะมาถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเอออยากให้แค่เก็บบรรยากาศรอบๆก็พอนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะติดรถ service ลูกค้านะฮะเป็นนโยบายของเขาด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเราเองก็ผิดเองที่เราไม่ได้แบบแจ้งล่วงหน้านะครับก็ยังไงเนี่ยให้น้องเฟียเนี่ยได้ถ่ายเก็บบรรยากาศแล้วกันนะฮะตอนนี้ผมได้ติดต่อทางช่างเรียบร้อยแล้วนะครับให้เขาแก้เรื่องของกุญแจแล้วก็ผมสั่งกุญแจเพิ่มมาให้เขา pair กับรถของผมด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยก็อาจจะต้องรอสักพักหนึ่งนะฮะแต่ว่าบรรยากาศค่อนข้างดีนะฮะผมไม่เคยเห็นโชว์รูมที่มันดูแบบมี luxury แล้วก็ดูมีสไตล์อย่างนี้นะเท่าที่เข้าโชว์รูมอื่นๆมานะครับนี่นะฮะก็บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับก็ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านนะฮะแต่ว่ารถ service ค่อนข้างเยอะนะแปลว่าทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วมีคนที่เป็นเจ้าของซุปเปอร์คาร์เนี่ยเยอะมากเลยนะครับอันนี้คือคันหนึ่งที่น่าสนใจนะผมก็อยากได้นะการแต่งสไตล์เป็นเหมือนของผมนะ อ่านะครับคุณต้นเขาได้ออกแบบมาคล้ายๆกับที่ที่เป็นของรุ่น Evo เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยอาจจะให้น้องเฟียนะฮะได้ถ่ายเก็บบรรยากาศไปนะฮะว่าเออในบรรยากาศโชว์รูมของ Renazzo เป็นยังไงนะฮะแล้วก็รู้สึกความเป็น proud แล้วก็ วี ไอ พี ยังไงนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยให้ดูบรรยากาศแล้วกันเนาะ โอ้จะบอกว่าวันนี้เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆนะฮะที่มาใช้บริการศูนย์ Renazzo นะครับก็ได้พบกับน้องเซลล์ที่ชื่อเดฟนะฮะที่เขามาบอกว่าเฮ้ยมันมีรถรุ่นอื่นๆอีกที่น่าสนใจนะครับ Renazzo เนี่ยก็บริการค่อนข้างจะพรีเมียมมากๆนะฮะหลังจากที่จัดการดูแลผมเรียบร้อยแล้วมีการล้างรถให้ฟรีด้วยนะไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะผมชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ เขาก็ดูแลอย่างดีเลย มีการเช็คอย่างอื่นเพิ่มเติมว่ารถผมเนี่ยต้องมีอะไรทำเพิ่มหรือเปล่านะฮะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะครับ ยังไงเนี่ยไม่แน่นะฮะว่าคันต่อไปเนี่ยผมอาจจะมาออก Huracan ที่ Renazzo ก็ได้นะฮะ เพื่อนคนไหนนะฮะที่ชอบคลิปนี้นะฮะฝากให้กำลังใจผมด้วยนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ แล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ
ขึ้นรถขับไปจอด